สวัสดีครับ เพื่อนๆทักทายตอนค่ำๆครับ วันนี้ก็ได้ออกมาหน้าครับบ้านสวนยูฟ้าหน้ายูโร บ้านตะเสียนครับหน้าตะเสียนคือเก่าครับ ออกมา เอาสินค้าให้ ลูกค้าครับบ่หลายครับ หัวสินค้ากำหนึ่งครับกำหนึ่งมันหนึ่ง คาแน่ครับคา พร้อมครับ ค่าสั่งต้องออกมาครับมือนี้ว่าง ตอนค่ำๆพี่น้องเบิ่งน้ำกันครับผม มือนี้ก็วันที่7แล้วครับ ออกมา10 ค่ำ เดือนกุมภาพันธ์แล้วครับ เบิ่งน้ำกันครับผมพี่น้องเลย <laughs> ตะเสียนมาหัวสิไข่ครับผม ครับนี่คือซับ หัวจิงไข่ครับออกเป็นเงาพี่น้อง <laughs> ลองน้ำกันครับ ครับออกก่อนครับ ประมาณนี้ครับ ลมเย็นครับยามมื้อแลงค่ำๆ ลมดีครับมื้อนี้ อากาศเย็นบ่หนาวครับบ่หนาว ครับทำความสะอาด ออกหัวเพิ่นก่อนครับ นี่ครับ แต่ละหัวละหัวครับออกมาก่อน ทำความสะอาดล้างน้ำครับบรรจุมัด ส่งลูกค้า นี่คือ <coughs> วิถีชีวิตของชาวบ้านครับบ้านสังแป้น ตำบลแว้งครับ จังหวัดสกลครับผมสกลนคร หลังจาก ทำนา เขาขึ้นเล่าขึ้นสร้างแล้วก็ ปลูก ต้นไม้ต้นไหลปลูก ไอ้ นี่แหละครับ เป็นเกษตร เพิ่นผู้เพิ่นปลูก มีกำลังหลายเพิ่นก็ เฮ็ดให้บักเกเรนครับเกเรน เกเรนก็ได้เป็นเงินคือกันครับ ผู้สูงอายุแน่ก็บ่ไหวก็ บ่เฮ็ดครับให้ลูกหลาน ผู้แข็งแรงครับผู้แข็งแรงเฮ็ด ผู้บ่แข็งแรงก็ ทำงานเบาๆครับ นี่คือ ภาคอีสานครับพี่น้อง เป็นว่าลาวอีสานครับลาว <laughs> คนลาวอีสาน ฝั่งโขงครับผมเป็นลาวเวียงจันทน์ครับ สกลนครเป็นลาวอีสานมีหลายเผ่าครับผู้ไทยโย้ย บ้านเฮาก็อยู่นำกันร่วมกันครับ ต่างภาษาต่างศาสนามีครับศาสนาหลาย มาอยู่ร่วมกันก็มีความสุขคือเก่าครับ บ้านเฮา นี่ครับ ออกหัวจังซี่ครับทำความสะอาดต่อครับ ครับ <laughs> หัวสิงไคครับพี่น้อง อากาศเย็นมาเนาะบ้านพี่น้อง บ้านสังแปนอากาศเย็นครับ เช้านี้เย็นๆบ่หนาวครับ อากาศพอดีครับ อย่าลืมฝากติดตามด้วยเด้อเพื่อนๆ ตามเนี่ยครับผม เสน แสนโคตรครับ <laughs> เป็นลูกชาวนากันแนวนี้แหละครับ อยู่กับไฮ่กับนาพี่น้องเอ้ย อยู่กับไฮ่กับนา นำฮั้วนำสวน มีความสุขอย่างหนึ่งครับ มาไฮ่มานา มาแหน่ก็เข้าบ้านครับ บ่ได้อยู่ดนพี่น้องเอ้ย ทำธุระแล้วก็เข้าบ้าน เก็บดอกแค หัวสิงไคพี่น้องเอ้ย นี่หัวสิงไคครับ นี่ดอกแค หน้าตาเสนมีดอกแคครับ นี่ครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องญาติธรรม ผู้ไปทำงานต่างจังหวัดครับ ปีนี้บ้านขุนแผนเฮาวัดโพธารามเป็นบุญครับ บุญใหญ่ ขอเชิญชวน พี่น้อง ครับ ภูมิลำเนาบ้านเกิด วันสงกรานต์วันที่ 12 ครับ บุญฉลอง ศาลา วัดโพธารามครับ สร้างแล้วมาร่วมกันฉลองครับ สมโภชนำกัน เอาบุญใหญ่อีกครับ <laughs> กำลังเตรียม น้ำมันสอยดาวพี่น้อง พวก ญาติธรรมทั้งแม่ออกเพิ่นก็ สานตา สานตา สาน ยังเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ ได้หลาย <coughs> หลายรางวัลแล้ว <coughs> 100 200 แล้วครับผม ผู้สอนร่อนทรายเพิ่นก็ ทำ ไม้กวาดครับ มือลิง ก็ได้ หลายแล้วครับ เป็นร้อยเศษๆแล้ว เกือบถึง 200 แล้วมั้ง ประมาณว่า ได้หลายอยู่ครับ ยังสิไปเอาไม้อีกอยู่ มื้อหน้านี่ครับ มื้ออื่น มื้อฮือ หลายๆอย่างครับ กระด้งตาก กระด้ง หลายๆอันครับ ด้งห่าง ด้ง ผู้เฒ่าเพิ่นก็สิพาสานพาเฮ็ดครับ เป็นรางวัลสอยดาว จัดกิจกรรมม่วนๆขึ้นมาครับ ให้ลูกหลานเฮา มาแต่ต่างจังหวัด กลับบ้านภูมิลำเนา ไปทำงานหาเงินครับ ได้ทำบุญ สลาก จับสลากสอยดาวครับ รับรองว่าม่วนครับ ปีนี้ <laughs> วันที่ 13 ก็เป็นบุญครับ บุญ มหาชาติครับ บุญผะเหวด ต่ออีกวันที่ 13 พี่น้อง 13 ครับ ไปทำความสะอาดครับ ครับคือบรรจุมัดแล้วแล้วครับพี่น้อง นี่คือสำเร็จแล้วครับทำความสะอาดเรียบร้อย ครับ ยังทำความสะอาดคาครับ ครับนี่คือคาครับคาหัวใหญ่ครับคาใหญ่ ลูกค้าเพิ่นสั่งก็เอาไปครับ ก็บ่หลายก็แบ่งกันได้ครับแบ่งปันกัน ปลูกยังบ่หลายครับ นี่คือหัวข่าครับ แบ่งปันกันไปเพิ่นบ่มีครับผม <laughs> นี่คือแบ่งปันครับ เป็นเคียงหอมครับเคียงหอม ทำกับข้าวต้องมีข่ามีตะไคร้ มีคั่วครับ คนนครก็กินคือกันพี่น้องบ้านพี่น้องก็สิ กินคือกันนะครับ <laughs> กินคือกัน มีเคียงหอมคือกันครับ ภาคใต้ภาคเหนือ ต้องใส่เคียงหอม นี่คือข่าครับพี่น้อง <laughs> ข่าครับกำลังทำความสะอาดพี่น้อง นี่ครับ เห็ดแกงหอมข่าครับ ข่า ข่าใหญ่ครับพี่น้อง ชีวิตของพ่อใหญ่เสน <laughs> อยู่จั่งซี้ครับพี่น้อง <laughs> อยู่สบายๆ ครับ ครับ คือจบเรียบร้อยครับ สินค้ามื้อนี้ถือว่าได้ 20 บาทครับ 20 บาท <laughs> ประมาณนี้ครับ สินค้าพ่อใหญ่เสน เมียบ้านก็กล้วยครับ กล้วยหอมเบา ลงตลาดสดวาริชภูมิครับ 6 ทุ่มฮอด 6 โมงเช้าครับ ลงตลาดตอนเช้าครับ กล้วยหอมเบาครับ ลูกชายนาที แสนโคตร ได้ไปพบพี่น้องทางวาริชภูมิครับ ก็ขอสวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็คือได้เข้าบ้านแล้วครับ ได้สินค้าละ ลูกค้าเพิ่นสิรอ ก็ขอสวัสดีครับ นี่ครับ เพื่อนๆ